ไปดิ เฮ้ยวอล์กว่ะ อังกฤษ โอ้ยวอลเกอร์ปะเนี่ยตัวใหญ่ดิวอลเกอร์เปล่า สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เลือกตัวนี้ดิรุ่นใหญ่เขาเลือกอันนี้เลือกอะไรตัวอาเคนจุงอาเคนจี้เลือกเถอะเลือกอันเนี้ยรวย เส้นทางลูกผู้ชาย อันเนี้ยรวย เก้าเก้าต้องมาแล้ว อืมเอาไปดิ รออะไรล่ะ วอล์กแล้ว ปึ๊บฮอลแลนด์รุดกุลิต โอ้ยเฮียไม่ดีแล้วว่ะ อาร์ เอ็ม โอ้โหเฮียอย่างเฮียเลยว่ะเก้าหกไอ้ห่า เฮียจัง <laughs> ซีเลงชิบหายเลยว่ะขอโรดี้มาตัวหนึ่งพอ เก้าเก้า เปลี่ยนปะ ได้ทีเดียวนะ เฮ้ยเฮียมันแหลกอะไรเนี่ย หนึ่ง ขอโรดี้หน่อยดิขออยากได้โรดี้ ปั๊บ สเปนเป็นเป็นสเปน สวยสวยสเปน ซี เอ็ม โอ้โหเฮียฟาเบนหลุยห่าเอ้ย โอ้ย โอ้ยมาทำห่าเลยมึงล็อกปะเนี่ย ดู stat ดิ โอ้ยฟาเป็นหลุยปะอยากได้ตัวอื่นปะถือว่าดีไหมเนี่ย สุดจัดดีกว่าเก้าเก้าเหรออ่าแพ็คอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะมีแพ็คอะไรเนี่ย แปดร้อยการันตีของขวัญเฮ้ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ต้องเปิดกี่อันวะ สิบชุดโอเคไปนี่ก่อนสิบชุดเอาไปเลยดิรออะไรล่ะไปดิทีละสอง ไปดิทีละสอง โอ้โหเฮียไม่วอล์กเลยมัดเชอยู่ ไปดิ เฮ้ยวอล์กว่ะ อังกฤษ โอ้ยวอลเกอร์ปะเนี่ยตัวใหญ่ดิวอลเกอร์เปล่า <laughs> สวยดิ วอลเกอร์มาเฉยสวยสวยวอลเกอร์ เอาแล้ว วอลเกอร์ว่ะ สวยดิมาสองแพ็คแรกก็มาเลยเฮ้ย <laughs> เฮียเก้าร้อย อย่างแพง บล็อกเกอร์มาเฉยเก้าร้อย เอ็ม ไม่หาคุ้มแล้ว อย่างแพง อ่าไปดิอย่าไปล้ำ โอ้โหคุ้มแล้วเก้าร้อย เอ็ม เก้าร้อย เอ็ม คุ้มแล้วคุ้มแล้ว อันนี้ก็เปิดชิวๆแล้วครับเปิดชิวๆแล้ว เปิดชิวๆแล้วอ่ะวอล์กว่ะ เฮียธงเฮียแล้วธงไม่ค่อยดีนะ แปดล้านโอเคเปิดชิวๆครับ ไป ธงเนี่ย โอ้โหเซอร์เบีย ไม่ค่อยดีว่ะกองแข้งน้ำร้อนผม เก้าร้อย เอ็ม แล้วผมชิลแล้วได้ เก้าร้อย เอ็ม คือชิลแล้วครับ ชิลแล้วอ่าอันนี้ก็ได้ ยี่สิบ เอ็ม ที่เหลือก็กำไรล้วนๆ แล้วก็มีแพ็คอะไรอีกอ่ะมีฟรี อ๋ออันนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ขายไม่ได้นี่หว่า ซาดิบาดีป่ะเนี่ย โหไม่มีหม่งรูปทรงพลังอีก เอาละ เก้าเก้าถึงร้อยขอแค่ห้า ขอแค่ห้าพอ หนึ่ง อ่า สอง สองพอเอ้ยสามดิห้าดิ ไอ้เชี่ยกี่แสงแล้ววะ สามแล้ว เอาสามแล้ว สาม สี่อ่ะอย่าแสงหนึ่งแสงหนึ่งขออีกแสงหนึ่ง เอาไปแม่งแล้วหลอกล้อหลอก ตัวอะไรแพงสุดวะ สเปน สิเอ้ยโรดี้สวย เออโรดี้สวยดิ เออร้อยหนึ่งว่ะ ได้ร้อยหนึ่ง สวยดิโรดี้เออ ฮ่าฮ่าฮ่าดวงดีจังเลยว่าวันเนี้ย สี ฮ่าฮ่า โรดี้ร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งโอ้โห โรดี้สวยเลย โรดี้ว่ะ ร้อยหนึ่งเลยนะ โอ้โห เปิดอันนี้ก่อน โรเรนโญ่หน่อย กดแม่งเลย ได้อยู่ ลุ้นฟรีดู กดแม่งแล้วไป ลีลา เอ้ยบราซิล ซี บี เหลือมันลิด อ๋อมีเต่าด้วยว่ะ อุ้ยร้อยล้านเลยเหรอวะ ร้อยล้านเลยวะมีเต่า ได้ฟรีเก้าเจ็ด หนึ่งสอง แสงเดียวพอเสียเวลา แสงเดียว โอ้โหเฮียรู้ไกวอ่ะโอ้เฮียเราโหได้อยู่ ไปต่อดีกว่า อันนี้ผมเฉยๆว่ะผมว่าลุ้นอันนี้ต่อดีกว่า ลุ้นอันนี้ต่อดีกว่า ลุ้นอันนี้ต่อดิ ไปรัวๆเลยไปรัวๆเลย รัวๆ ทงทง เฮียตุรกีไปก่อนเลย สักยี่สิบแพ็คพอ เอาวอล์กเว้ย สเปน โอ้ แอล บี ตัวใหญ่ปะเนี่ยคูคูเรย่า โอ้โหเฮียไม่ใช่หากิวาโดมาทำหาเลย วอล์กอย่างเดียวเลยวะ โอ้เฮียไปก่อนเลย สิบล้านเอาได้อยู่ ไปเลย ทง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 เฮียตุรกีไปก่อน มันจะวอล์กครั้งสุดท้ายเนี่ยได้ดีสิบแพ็คอะ ได้ดีปะ โอ้โหเฮียเน่าชิบหายเลย อันไหนอันนี้เหรอ อันไหนนะ ไม่มีแล้วมั้ง อันนี้เหรออันนี้แพ็คเดียวพอ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากได้ใครแล้ว มันขายไม่ได้ไม่ใช่หรอก อ๋อห้าร้อย เอฟ ซี
ไม่ได้
วอลเกอร์เปล่าเฮ้ยวอลเกอร์ป่ะ วอลเกอร์อีกแล้ว เอาได้อยู่ กูมีวอลเกอร์สองตัวแล้ว <laughs> วอลเกอร์ได้วอลเกอร์สองตัวเลยว่ะ เออเอาได้โอเคอยู่วอลเกอร์ แล้วก็ห้าร้อยใช่ไหม อันนี้เหรอ เก้าหกเก้าเก้า ใช้ตัวหนึ่งแล้วได้วอลเกอร์อยู่ ไปดิรออะไรล่ะ ลีลาเยอะลีลาเยอะได้ได้ตัวไม่ดีสเปนว่ะ เฮ้ยยาเมาปะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยกูคิดว่ายาเมาไอ้ห่านี่โกเลียมตัวเล็กไอ้ห่าเอ้ย ได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ผมได้รวยเลยวันเนี้ย ได้โรดี้วอลเกอร์แค่นี้ก็รวยแล้ว เนี่ยรวยจัดสองพันกว่า เอ็ม แล้วเนี่ย วันนี้รวย เหมือนถูกหวยแล้วว่ะ รวยแล้ววันนี้รวยแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ